じゃあ見ていこうぜ。続いての映像はこちら。
Let's go เออ เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้แป๊บนึง
修羅の道はどこまで続くか。
แปลว่าอะไรครับ เฮ้ย Akuma อันนี้น่าจะเป็นฉากที่เราไปเจอใน World Tour บ้านะ รับมัด Akuma แล้วไม่ตายกันเหรอ Gouki นะครับ อีกชื่อหนึ่งชื่อในญี่ปุ่น แล้วก็ด่านใหม่นะโอเค มี dive kick มี target combo มีโดดปล่อยพลังนะครับ มีปล่อยพลังไฟ มีโชริวเคนโอเคโอ๊ย มีท่าใหม่เหรอ มี double flip เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย มี overhead แบบอีกแบบหนึ่งว้าว combo ดูไม่ทัน เกิดอะไรขึ้น อันนี้เวลมาตายเวลหนึ่งนะครับ เป็นท่าปล่อยพลัง แบบเร็ว ตึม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 เดี๋ยวเราค่อยมาไล่ดูทีว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เอ้ย ชุดคลาสสิกนะครับ เผื่อใครไม่ชอบคอสิงโต ว้าวทัศน์สุดเท่เฮ้ย ยังมี teleport นะครับ เฮ้ยเขามันแก็บแบบบ้านะอ๋อทัศน์ โอ ดีต่อ combo ได้นะครับ ไม้ตายกลางอากาศได้ด้วย ว้าว อันนี้ไม้ตายเวลสามเอ้ย ไม่ใช่เวลสองนี่มาอันนี้เวลสามนะครับ เวลสามที่ไม่ใช่ อาร์ วี จี สุดโหดต่อยหน้า <laughs> ดูหน้าเร็วเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันทีครับ อาจจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแยกต่างหาก นี่ ว้าว เอาเวทีใหม่ครับ ไม่จอมืดละ ไม่จอดำละ Die one thousand death ที่แท้จริงนะครับ แยกล่างพันล่าง มาต่อยคุณ
すごい。
จะขอเปิด Akuma ดูจะขอเปิดเสียงนี้ไว้ก่อนนะครับเผื่อเขาแบบ
毎回ねいいこと言ってくれますね。
มีอะไร
ちゃんと今回も
うん。
いつもと違う形のいい
street fighter ね。
มาดูกันครับ
確かに、まあ、メナって、そのいろんなキャッチフレーズがあるんですけど、
はい、
まあ、多分その本国とかで言われてる中で言うと、
Where will this
เฮ้ย
最強のお牛みたいな。
มีซับให้ด้วย ตอนผมดูไม่มีซับ ตอนผมดูคือญี่ปุ่นล้วนเลยดิ
まあ、先ほどね、この彼のユニフォームのね、左の
Where will this part of strife take him นะครับ
of strife take him?
หน หนทางนี้จะพาเขาไปสู่จุดไหนนะครับ
うん。
หนทางแห่ง อุ้ย เสียงดัง มือสั่น อันนี้น่าจะเป็นฉากที่เราได้เจอ Akuma ครั้งแรกใน World Tour
やっぱりすごく強く言われる。
เปิดมาโดนต่อยก่อนเลย ไม่ตาย <laughs> ขอดู Akuma ก่อน ด่านใหม่นะครับ ด่าน Akuma อันนี้น่าจะเป็นยืนเตะกลางนะครับ อ่าภาคภาคห้าเนี่ยยืนเตะกลางเป็นเข่าใช่ไหมภาคนี้เป็นยืนแบบเหยียดขาแล้วเป็นฟุซี่ปุ่มฟุซี่นะครับ ฟุซี่ button เข่าเนี่ย น่าจะเหมือนดูแล้วเหมือนจะ cancel ไม่ได้ด้วย เออ ต่อยหนักนะครับ ต่อยหนัก เออไม่ไม่เหมือนภาคห้าภาคห้าจะเป็นท่านี้ใช่ปะท่าที่มัน เอ๊ะหรือเหมือนวะ คล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะครับ เอ้ยเอ้ายังไงวะทำไมมีเข่าแสดงว่าเข่าก็ยังมีนี่หว่า แต่อาจจะเป็น เออเหมือนกับว่า command normal นะ เป็น unique attack หรือเปล่า น่าสนใจมาก เดี๋ยวนะ แสดงว่ามีเตะกลางหลายแบบใช่ปะเข่าเข่าเป็น target combo ด้วย ไปน่าจะเป็นเตะกลางเตะหนักอันเนี้ย อันนี้ อันนี้คือไม่ใช่ต่อยหนักท่าแรกที่เราเห็นด้วยนะ อันนี้เป็นเหมือนกับ เอ่อ ต่อยหนักอีกแบบหนึ่งอะนะนะ อันนี้ต่อยหนักอันแรกใช่ปะใช่ต่อยหนักปะวะหรือต่อยกลาง ต่อยกลางอย่างนี้เลยเหรอะไม่รู้ อันเนี้ย target combo อันนี้เหมือนจะเป็นต่อยกลาง ยืนต่อยกลางหรือเปล่า อันนี้หลังต่อยหนักนะครับ anti-air เอ้ยแต่ว่า แต่ว่า anti-air เราไม่ลอยหรอ น่าสนใจมาก ย้อนเข้าไปดิ ริวกลับตัวนะครับ เอ้ยท่านี้มันไม่ มันไม่ได้แบบว่าลอยเหมือนภาคห้านะภาคห้าเนี่ยถ้าใช้ท่านี้ตอนอีกฝั่งกระโดดเข้ามามันจะอีกฝั่งจะลอยแล้วจะ combo ได้นะ เดี๋ยวขอดูแบบ slow เดียวเนี่ยริวกลับตัวนะครับถ้าจะเอาลอยต้องเป็นท่านี้ ท่านี้เนี่ยตอนแรกมันจะอยู่กับ เอ่อ V skill ใช่ป่ะ V skill หนึ่งถึงจะเตะเซอร์แบบนี้ได้แต่อันนี้เหมือนเป็น normal common นะเอ้ย command normal <laughs> normal normal common ไม่ต้องเข้า V skill ก่อน ใช้ได้เลยเอาไว้ anti air dive kick ยังมีนะครับ dive kick เนี่ยต้องเข้า Demon Flip ก่อนไหมหรือว่าโดดได้เลยขอดูหน่อย อืมเหมือนจะ Demon Flip ก่อนนะครับอันนี้ dive kick แล้วก็อันนี้หน้าน่าจะหน้าต่อยหนักนะ target combo นะครับอันนี้เป็นท่าทอนนะครับอย่างน้อยหนึ่งท่า โดดปล่อยพลังได้ ไม่มีอะไร อันนี้ เมื่อกี้น่าจะเป็นเหมือนปล่อยฮาโดเคนไฟใช่ปะ อ่าฮะไฟแบบ สองฮิต เอ๊ะเหมือนจะชาร์จได้เลยวะ ถ้ามันแปลกๆนะเหมือนแบบจะชาร์จได้อะ ดูอีกรอบ อาจจะไม่ได้ เฮ้ยได้ดีว่ะ หรือว่ามันเป็นท่าปล่อย คือภาคห้าเนี่ยมันจะมีท่าปล่อยไฟใช่ไหมครับ ปล่อยไฟปล่อยไฟกับปล่อยธรรมดาเนี่ยคนละท่ากัน แต่อันเนี้ยเหมือนมันเอา ปล่อยไฟกับปล่อยธรรมดามารวมกัน หรือเปล่าท่ามันเหมือนกันเลยอะ สองฮิตชาร์จสองมือ L M H ป่ะครับ มันท่าเหมือนกันอยู่นะท่า start up ปล่อยพลังเนี่ย เดี๋ยวดูท่านี้ด้วย ปล่อยที่พื้น เนี่ยมันแบบว่าใช้สองมือใช่ปะ สองมือ แล้วก็ปล่อย คือถ้าชาร์จแป๊บหนึ่งได้สองฮิต ถ้าชาร์จนานได้สามฮิตงี้ปะ ตึ้ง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 อันเนี้ยชาร์จนานได้สามฮิตตุ้มตุ้ม ก็ไม่สามฮิตใช่ปะก็สองฮิตเหมือนเดิม เดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อสองฮิตโอเค โชริเคนทำไมวะ โชริเคนมีอะไรครับ โชริเคนอมตะโอเคต่อยหนักเหมือนเหมือนเคน cancel ได้ นั่งเตะกลาง cancel ได้ทัตสึต่อ combo ตัดล่างได้ อันนี้ท่าใหม่นะครับเป็นท่า น่าจะเป็น special นะเพราะเห็นจำได้ว่ามีแบบ โอ ดี อยู่นะ คือถอยหลังก่อนแล้วก็ต่อยตุ่มๆคล้ายๆกับ ท่าเอ่อ focus attack นะ คล้ายๆเลย แต่มีสองฮิตปั๊มปั๊ม Demon Flip นะครับ ตัดล่างอยู่โอเค Demon Flip จับที่พื้นคืนตัว คือเลือกได้เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้ของใหม่นะครับปกติ Demon Flip เนี่ย มันจะมีตัวเลือกสองอันหลักๆก็คือ Demon Flip ไปสไลด์ใช่ปะคือถ้าลงพื้นอ่ะมันจะไม่สามารถยืนได้นะมันจะบังคับสไลด์ อีกแบบหนึ่งคือเราจับก่อนลงพื้นอันเนี้ย เวลาลงพื้นมันจะไม่สไลด์แต่ ในเนี้ยเหมือนกับว่า มัน Demon Flip แล้วมันไม่จับด้วยนะ คือมันลงพื้นเฉยๆเลย นะครับ ของใหม่ อันนี้ Demon Flip dive kick นะครับ แล้วก็จับอันนี้จับจับด้านจับถอยหลัง Demon Flip อันนี้คือ Demon Flip แล้ว หรือมันไม่มีจับแล้ววะ Demon Flip จับไม่มีแต่เป็น Demon Flip ถ้ากดต่อย อาจจะมีเหมือนเดิมแต่ว่าต้องกดจับแต่ว่าถ้ากดต่อยจะเป็นท่าทุบอย่างเงี้ยแทนหรือเปล่า อาจจะใช่ Demon Flip ใช่ไหมไม่ใช่ว่ะมันเป็นท่าของมันเลย โอ้ท่านี้ cancel ได้นะครับปล่อยพลังสองที เดี๋ยวแป๊บนึง โอเค โอ ดี หนึ่งทีแล้วนะ โอ ดี หนึ่งที ปล่อยพลังตึมๆแล้วก็ไดรัด แล้วก็ dive kick แล้วก็มาตายเวลหนึ่งนะครับ ปล่อยพลังแบบเร็ว ตึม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  Focus Attack สติสี่ ความคายครับแต่อาจจะไม่มี armor แล้วแต่ท่าต่อยเหมือนกันแต่มันแบบขยับไปข้างหลังไง มันเลยหลบท่าได้นะ อันนี้เป็นชุดคลาสสิก มี overhead นี่ โอ ดี เข่าโอ้ กระด้างแพงต่อ combo ได้นะครับถ้า โอ ดี เมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึง ได้ละสดเลยปะ โอเคได้ละสด เข่า โอ ดี หนึ่งทีสอง gauge สาม gauge แล้วตอนนี้ แล้วก็ไฟ ไฟเหมือนจะยังไฟไหม้อยู่นะครับ ไฟไหม้ได้เลือดเทาหรือเปล่า เสย โอ้โห โอเค เป็นตัวที่มีท่ากระโดด โจมตี คล้ายๆบังก้า คล้ายๆแคมมี่ คล้ายๆจูลีก็คือเป็นท่าที่สามารถเอาไว้แก้ทางท่าจับกับชิมมี่ได้ในท่าเดียว นะครับ อันตรายมาก ถ้ามีท่าเนี้ย โอกาส top tier สูงมาก มัน top tier อยู่แล้วแหละนะ จะขอย้อนดูหน่อย ปล่อยพลัง combo ต่อได้ทัตสึหนัก อันนี้ มีโอคิเหรอ มี teleport นะครับ อันเนี้ยมันเหมือน command grab เลยนะครับ teleport หน้าเนี่ย เหมือนจะเลือกได้ ใช่วะเนี่ย เพราะมันเพราะมันเริ่มจับ คือเหมือนแบบเป็น mini mini อาร์ วี จี เริ่มจับตั้งแต่ teleport นะครับ ว้าว มี command grab แต่ต้องดูก่อนว่า teleport มาข้างหน้าอมตะไหมนะครับ เพราะปกติ teleport ทางข้างหน้าข้างหลังอมตะนะ แต่ถ้า teleport มาข้างหน้าอมตะด้วยเป็น command grab ด้วย โกงเวอร์ นะครับ อาจจะไม่อมตะ หรือ ถ้าเป็น command grab อาจจะแบบ ระยะสั้นอะไรเงี้ย อาจจะอมตะด้วยนะ แต่ระยะสั้นไม่รู้เหมือนกัน บอกไม่ได้นะครับ นี่ครับ mini อาร์ วี จี เหมือน อาร์ วี จี เลย แค่ไม่ใช่เข้าไม้ตาย อันนี้ ดี ไอ นะครับ combo ดี ไอ เสยก่อน แล้วก็ทัตสึ โอ ดี แล้วก็เด้งพื้นด้วยนะครับ ทัตสึ โอ ดี เด้งพื้น เดี๋ยวก่อน ท่านี้คือท่าอะไรวะ เด้งพื้นเสร็จใช้ท่าโชรุเคน โชรุเคน อันนี้ต่อได้เลยเหรอ ว้าว อันนี้เป็นอ๋อ อันนี้เป็น V-Trigger สองของ Akuma ใช่ปะใช่ป่าวะ อ๋อไม่ใช่เว้ยเอ้ยถูก V-Trigger V-Trigger หนึ่งใช่ปะมันมาโชริเคนแล้วมันทุบต่อได้โอเค แต่ว่าอันนี้คือใช้ โอ ดี แล้วได้เลย เมื่อกี้อะไรวะ มีท่าจับไหม นี่มัน flip จับเหรอ จับปะวะ โอ ดี คืออะไรครับ โอ ดี คือเวลาใช้ท่า special พวกปล่อยพลังโชริเคนอะไรเงี้ย แล้วเป็นสีเหลืองตัวสีเหลืองเนี่ยมันคือแบบเวอร์ชันที่ดีกว่าเวอร์ชันที่ที่ดีกว่าปกติ ถ้าโจมตีเวอร์ชันที่ดีกว่าปกตินะครับ ย่อมาจาก Overdrive นะครับ โกงร้อยเปอร์เซ็นต์ เสีย frame เยอะถ้าโดนหลบทัน ถ้าจับใช่ไหมเสียอยู่แล้ว คิดว่าอย่างนั้นนะครับ คืออมตะอมตะแต่ว่า อ๋อ อย่างนั้นใช่ไหม น่าสนใจ แต่แค่อมตะก็โกงแล้วไง เพราะว่าถ้าจับปกติมันก็ไม่อมตะหรอกนะ ถ้าจับแบบวิ่งไปจับอะ <laughs> อันนี้เป็น Devil Flip เอ้ย โอเค แสดงว่า ริวเนี่ยกระโดดเพราะว่ากลัวโดนจับงี้ปะ อ่า แล้วมีไม้ตายเวลหนึ่งทับกลางอากาศได้ น่าจะ combo ต่อได้ด้วยนะ ใช่ปะอันเนี้ย combo ต่อ ใช่ปะ เออ อันนี้ไม้ตายเวลสองนะครับ ตึมๆ combo ต่อได้ด้วยถ้าเต้นกำแพงว้าวนะครับ โอเค ถ้า teleport มาข้างหน้าเนี่ยอมตะชัวร์แต่แบบไม่จับนะแบบแบบไม่จับอะอมตะ หรือเปล่าอมตะปะวะมันมันทะลุตัวนะครับ ทะลุตัวแต่ว่าริวมันเตะไม่โดนไงมันไปเตะอะไรก็ไม่รู้แหละเราเลยไม่รู้ว่าอมตะไหมแต่คิดว่าอมตะนะ punish ตึมตึมเตะหลักสองที่เหรอเนี้ย แล้วก็เข่าแล้วก็ได้รัดนะครับ แล้วก็งัดไม่ใช่งัดดิ cancel ได้ถ้างัดเนี่ยต้อง cancel เลย แล้วก็เสยแล้วก็ไม้ตายเวลสามนะครับ ภาพสวยอย่างวะภาพในเกม ต่อยทีเดียว ตึ้ม ถ้าให้เดาเนี่ยอันนี้ยังไม่ใช่แบบ Critical Hard ยังไม่ใช่ ซี เอ ถ้า ซี เอ คือจะคล้ายๆไม้ตาย ภาคสามที่มันจะมีแบบว่าพลังตุ้มออกมาจากพื้นด้วยอะไรแบบนั้นหรือเปล่า โอ้แขนกล้ามใหญ่ เบิ่มเบิ่ม ยังไม่จบนะครับยังมีไม้ตายอเวจีให้ดู แต่ขอดูก่อนว่า มันมีบอกวันปะ มาวันใด โอ้ยังวะไม่บอก ถ้าไม้ตายอเวจี ได้ one thousand days นะครับอเวจี แยกล่างเงาพันล่าง มาต่อยหนึ่งพันครั้งปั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 ง อันนี้ slow motion ให้ดูนะครับ ของจริงเร็วกว่านี้ แต่ขอฟังหน่อยมันพูดอะไรด้วยตอนใช้ท่าไม้ตาย เพราะว่าตอนแรกเปิดภาษาญี่ปุ่นไว้แล้วฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> Become the Demon นะครับ ข้าคือ Master of the Fist ก็คือประมาณว่า เดียว ปรมาจารย์แห่งหมัด เดี๋ยวดูแบบไม่สโลว์อีกรอบ เผื่อใครพลาดไป แยกพันล่างปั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 ง ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเป็นวิชาใหม่ที่เขาฝึกได้นะเว้ย ภาคเก่าจะไม่ทำแบบนี้ คือในในแบบ เอ่อตอนแบบมุมมืดนะก็คือต่อยเฉยๆอะไรเงี้ยต่อยรัวๆแต่แบบอันนี้คือแบบเป็นอีกขั้นหนึ่ง แยกเงาพันล่างได้ โอเคครับผม น่าจะไม่มีอะไร